สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อพัดครับ
ครับฮัทนะครับผมจะได้ ยืนยันนะครับว่าวันนี้มาเหนื่อยจริงนะ
จริงครับ
มองกล้องหน่อยยิ้มชูนิ้วด้วย สู้ๆจะตายแล้วกู
เพื่องานครับ
เพื่องานนะโอเคทำต่อพี่ มันคว่ำหรือมันหงายครับพี่อุปกรณ์นะฮะ นะมันลงหรือมันขึ้นพี่ตอนนี้ ไหนบนอันไหนล่างพี่ บนแล้วพี่ใส่ถูกไหมครับ พี่ใส่บนหรือใส่ล่างฮะ พี่ตั้ม ถ้าขี้เกียจปีนเนี่ยปีนเนี่ยในไต่คานไปเนี่ยไปแกะเชือกเอา เป็นลิงไปเลยเนี่ย เอาตูดไถไปนะ เชือกดูพี่จัดเชือกด้วยครับพี่อะไรมันเกะกะพี่ไหมต้องใส่อะไรยังไง ดูก่อนครับดูก่อนฮะ เดี๋ยวมันจะลงไม่ได้ติดขัด สุดๆอีก น้ำหนักให้ไปถ่ายตรงนู้นครับไปอีก จนน้ำหนักไปอยู่ที่เส้นใหม่ครับพี่ไปอยู่ยังไปอยู่แล้วแกะของเก่าครับมันจะง่ายขึ้น คราวนี้ถ้าของเก่ายังตึงอยู่ก็ให้ยืนครับพี่ยืนปลดหน้าอกก่อนครับเอาเขี้ยวมันออก เยี่ยมครับออกไปเลยออกไปเลย เยี่ยมครับพี่ ปิดฝามันด้วย โอเคครับ พี่กรณ์หรือพี่กรณ์อย่านั่งนิ่งครับพี่เอ้ย พี่ไม่ฝึกข้างล่างพี่จะทำได้ไงล่ะพี่ต้องมาฝึกก่อน มือขวาถือเชือกครับ ไป ไปครับพี่ มีจังหวะมันอยู่ ปล่อยตามจังหวะมันครับเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมครับไปครับพี่ ค่อยค่อยๆ เยี่ยมมากสุดยอด โอเค นั่งเลยครับพี่แล้วก็ยืน ยืนครับพี่แล้วก็ยืนโอเคครับเยี่ยมครับอุปกรณ์ออก